สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มบักเกิบ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า วิเคราะห์รายได้ ผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องหา จำเลย ตำรวจค้นบ้านครั้งที่2วันที่ 18 มิถุนายน 2564 หมอปลามาสี่ก่อครั้งแรก วันที่ 20 มิถุนายน 2563 หลังจากนั้นก็มีคนแวะเวียนมาให้กำลังใจที่บ้าน ก็มีคำพูดออกสื่อว่ามีเงินซื้อรองเท้านักเรียนให้ลูกทั้งสองคนแล้ว ก็มีคนมาแวะบ้านให้กำลังใจ ก็ยังไม่มากนัก ก็มีเงินจากฝ้ายผูกแขนกับคนแวะเวียนมาทุกวัน ก็เริ่มสร้างภาพรักน้องมากกว่าพ่อแม่น้อง หลังจากหมอปลามาสี่กอครั้งแรก จนมาถึง 6 กรกฎาคม 2563 แม่น้องออกสื่อสงสัย ทวิตเตอร์แฮชแท็ก save ลุงขึ้นอันดับหนึ่งอยู่ 3 วัน ก็เริ่มไปออกรายการทีวีมากขึ้น จนไปสาบานวัดถ้ำภูผาแอก วันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ครั้งแรก หลังจากที่ออกรายการโหนกระแส มาทำรายการสดที่สี่กอ หลังจากนั้นเริ่มมีคนแวะเวียนมาผูกแขนให้กำลังใจ จากหลัก10คนเป็นร้อยคน เป็นที่มาเงินฝ้ายผูกแขน มีคนมาทุกวัน ด้วยการสร้างภาพ รักน้องทำเพื่อน้องมากกว่าพ่อแม่ หมอปลาก็โอนเงินมาให้ใช้ เงินฝ้ายผูกแขนก็เริ่มมีทุกวัน ก็ออกสื่อทีวีทุกวัน 21 กรกฎาคม 2563 สส.ศิระมาสีโก ยิ่งเป็นการสร้างภาพอย่างชัดเจน ว่าทำเพื่อน้องจริงๆ พาคณะสสขึ้นเขา เพราะมีสื่อทุกช่อง ทุกสำนักมา หลังจากนั้นคนมาให้กำลังใจ หลักร้อยหลายร้อยทุกวัน รายได้จากฝ้ายผูกแขนเป็นกอบเป็นกำด้วยออกสื่อทุกวัน 28 กรกฎาคม 2563 สาบานวันสาบานครอบครัว กระแสลุงป้ารักหลานยิ่งมากขึ้น มีคนไม่ให้กำลังใจ จากหลักร้อยเป็นหลักพัน เงินฝ้ายผูกแขนมากขึ้นทุกวัน มีคนใจบุญมาสร้างบ้านให้ เริ่มสร้างด่วน เพราะทุกคนเชื่อการสร้างภาพ เริ่มมีช่อง YouTube เข้ามา 3-4 ช่อง วันที่ 2 ถึง 3 สิงหาคม 2563 หมอปลามาสี่กอครั้งที่ 2 วันนี้เงินฝ้ายผูกแขนคงเป็นหลักตัวเลข คงเป็น7หลัก เพราะตอนนั้นสร้างบ้านอยู่ ก็พาครอบครัวไปพัก ที่เต่างอย หลังจากนั้นก็มีคนมาหลักพันคน ยิ่งเสาร์อาทิตย์คนหลายพัน คนต้องรอถ่ายรูป เงินฝ้ายผูกแขนก็ดำเนินไปวันหนึ่ง เลข6หลัก สิงหาคม กันยายน 2563 คือรายได้ที่เข้ามากที่สุดทุกทาง โดยเฉพาะฝ้ายผูกแขน วันที่ 2 ตุลาคม 2563 หลังการแถลงของตำรวจฝ้ายผูกแขนเริ่มลดลง แต่ก็ยังมีช่อง YouTube เริ่มเกิดมากขึ้น รายได้รวมโดยประมาณตามการวิเคราะห์ วงการบันเทิงประมาณไม่เกิน 2 ล้าน ฝ้ายผูกแขนไม่ต่ำเลข 8 หลัก โพสต์นี้คือการวิเคราะห์เท่านั้น ทุกคนเชื่อการสร้างภาพว่ารักน้องกว่าพ่อแม่ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณแอนนาบาทาไร้เงากันต่อนะคะ โดยคุณแอนนาได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เลวยันเงาออกสื่อตั้งรางวัลนำจับตัวเอง วอนให้ตัวเองออกมามอบตัว ให้สำนึกผิดไวๆไม่อยากจะให้ตัวเองไปทำร้ายคนอื่นอีก แสดงเก่ง เนียนตีบทแตกรางวัลตุ๊กตาผีต้องมา หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นรกส่งมาเกิดไม่กล้าด่าค่ะเล่นกับคนมีชื่อเสียงมีอิทธิพล มีเงินมี FC เยอะๆกลัวเขาฟ้องเอาอี ใครช่างเลวทรามมากผมในฐานะลุงเขยที่รักน้องผลไม้เหมือนลูกคนหนึ่ง ขอประณามการกระทำอันต่ำทรามนี้โดยการให้รางวัลเพิ่มเป็น 5,200,000 บาทกับครอบครัวผู้สูญเสีย หากจับฆาตกร ผู้ที่ทำผิดไม่ได้ผมยอมเสียสละเอาตัวผมไปติดคุกแทนมันเพื่อเป็นการปิดคดีนี้ขอยืนยัน เหมือนเคยมีคนด่าเราเหมือนกันนะคำนี้เลวยันเงาแต่เราไม่เคยกินถ่านนะไอ้บ้า แอบคิดอยู่จะยอมจ่ายจริงหรือตีเนียนขอไปที เนียนไหมตั้งรางวัลก็ไม่เสียเพราะตูเองฮ่าฮ่าฮ่า เขาเรียกว่าสร้างภาพเพื่อลบล้างความชั่วของตัวเอง เรื่องรางวัลนำจับเขาลองใจมันตอนแรกมันรีบที่จะปฏิเสธแต่มันกลับไปปรึกษากันเลยยอมจ่ายไม่ใช่ความต้องการของมันจริงๆตั้งแต่แรก ใช่ค่ะ ขนาดช่อง ผ่ากฐินมันก็ยังเอา เอามงกุฎไปเลย18อัน เมื่อไหร่คุณตำรวจจะจับเข้าคุกสักทีแล้วก็ไม่ให้ประกันตัวมันจะได้จบๆสักที ใช่ค่ะมันตั้งรางวัลนำจับมันเอาเงินให้ตำรวจไปแล้วหรือยังคะ ค่านำจับมัน ไม่ใช่ให้ตำรวจคือให้กับคนที่แจ้งเบาะแสคนร้ายแต่ต้องมีหลักฐานด้วยถึงจ่ายตอนนี้รางวัลนำจับก็ไม่ต้องจ่ายใคร แกนี้หนีไม่พ้นที่แกทำด้วยจิตใจอำมหิต น้องกว่าจะสิ้นใจทุกทรมานขนาดไหนประหารสถานเดียว เนียนบินไปฟังแถลงการเองเขาไม่ให้เข้า เขาไม่ให้เข้าไปก็ดึงดันจนเข้าไปฟังรวมในการแถลงการจนได้ กะว่าไปยกมือถามแทนสื่อ แสดงเก่งจนได้เป็นจำเลยพะนะ รางวัลตุ๊กตาเป็ดดีฝ่าค่ะ มันพยายามหลอกตัวเองเพื่อล่อเหยื่อ กลโกงกลเม็ดของโจรขั้นสุดท้ายตีมึนทำมึนๆเนียนๆทำเป็น innocent เพื่อมีควายตัวไหนเชื่อลองดูสายตามันสิสายตาแห่งความคดโกงดุดันหักหลังอิจฉาอยากได้โลภมากและความจองหองและไม่เคยสำนึกบาป ไม่เก่งจริงทำไม่ได้จ้าไม่ธรรมดาจริงๆตีเนียนระดับเทพ นี่แหละที่มาของคำว่าเลวยันเงา หาโล่เก่าให้มันแน่มันอยากได้โล่